เด็กหญิง นิยาย
ชีวิตชาตินี้ข้าจะรักท่านเอง บทที่ 49 ฝ่าบาท หยางเฟิงร้องเสียงสิ้นหวัง อายุของฝ่าบาท มู่ไปหลิวใช้พลังยุทธที่ยังไม่ได้ละทิ้งไปทะยานไปยังร่มไม้ใหญ่ที่ล้มคลืน แทบมองไม่เห็นเขาเดิม หัวอีหรานแน่นิ่งไปแล้ว เนื้อตัวนางราวกับถูกมีดพันเล่มเชือดเฉือน นางไม่หายใจ
นางเป็นสตรี เพียงสตรีที่มิอาจนับว่าเป็นยอดยุทธ ท่านกลับเลือกโจมตีนาง
กิเลนฟ้ากล่าวอย่างเฉยชา
หากมิใช่เจ้าหลบซ่อน ข้าคงไม่คิดว่านางคือผู้อยู่เบื้องหลัง
มู่ไปหลิววางร่างนางลงอย่างทนุถนอม เจียวถูกระวีกระวาดเข้ามาดู แม้จะยังไม่คลายความตกตะลึง เจ้าของอาภรณ์ขาวทะยานร่างขึ้นบนท้องฟ้า ดวงตาคมที่หันกลับมา แดงฉานราวกับหลั่งโลหิต ความโกรธแค้น ความสิ้นหวัง ความชิงชัง แรงพยาบาท ประหนึ่งเทพเซียนที่หันเข้าสู่หนทางมาร กิเลนฟ้าตกตะลึงไปชั่วครู่ คล้ายกับเคยเห็นภาพนี้มาก่อน เมื่อครั้งบรรพกาล บุรุษผู้หนึ่งก็มีท่าทีเช่นนี้ โกรธแค้นและสิ้นหวังเช่นนี้ พลังยุทธสีน้ำเงินเข้มประจำตัวมู่ไปหลิว เริ่มขยายใหญ่ขึ้น ดวงตาคมดำมืด คล้ายห้วงอเวจี ที่พร้อมจะลากทุกคนลงไปสู่สถานที่อันมืดมิดตลอดกาล หากมิใช่มู่ไปหลิวผู้นี้ม้วย กิเลนฟ้าอย่าได้หวังว่าเขาจะยั้งมือไว้ไมตรี กู้เว่ยหมิงส่งสัญญาณให้เหล่าหน่วยลับถอนตัวออกให้ห่างกิเลนฟ้า ยุติค่ายกลแล้วรีบหนี การปะทะกันครั้งนี้อันตรายยิ่ง ศึกสะเทือนฟ้าสะเทือนดินครั้งนี้ ผืนปฐพีสั่นไหวไปทั้งสี่ทิศแปดทาง ผืนน้ำทะเลใหญ่ล้วนบ้าคลั่ง เรือหลายลำอับปางลง ขุนเขาจมลงใต้ผืนดิน ท้องฟ้าแปรปรวน เกิดพายุใหญ่ ราวกับดวงจันทราจะดับแสงไป เป็นภาพที่เหล่าผู้คนอยู่รายรอบ ไม่อาจบรรยายออกมาได้ แขวนเยี่ย
หานตง พลังนี้
ผืนปฐพีสั่นไหวรุนแรง แม้กระทั่งจอกชายังร่วงลงมาแตก สายลมปลิวคว้าง สร้างความโกลาหลครั้งใหญ่ เสียงผู้คนมากมายเซ็งแซ่ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เจ้าของเรือนผมสีเงินเปล่งประกาย สีหน้าเย็นชาดุจฤดูหนาว จ้องมองไปยังทิศที่ตั้งแคว้นมู่
ผู้ใดสามารถยั่วยุมังกรจำศีลให้อาละวาดได้ เป็นเขาจริงๆ เช่นนี้เท่ากับว่า
เยี่ยหานตงหลุบสายตา
อายุสั้นลงแล้ว10 ปี เฮ้อ ผู้ใดหวังให้เขาอายุยืนกัน
อูหมิงเย่จิบชาเอ่ยด้วยน้ำเสียงแกมตำหนิเล็กน้อย เรื่องเก่าหนหลังไม่ควรกล่าวถึง คนผู้นั้นกลับตัวแล้ว นางเห็นเขาครั้งสุดท้ายที่เผ่าอัคคี ดูออกว่ามู่ไปหลิวปล่อยวางเรื่องใต้หล้าโดยสิ้นเชิง ยอดคนเช่นมู่ไปหลิวกลับใจ หมื่นหีบหยกม่วงยังมีค่าน้อยกว่า อูหมิงฉีผู้เป็นพี่มองน้องสาวอย่างขุ่นเคือง
เจ้ากล่าวได้ เพราะมิใช่เจ้าที่ได้ลงไปจิบชาตำหนักเยียนหลัวหวาง สถานที่แห่งนั้นเป็นเช่นไร ข้าหรือจะลืมลง
ที่ปรโลกเต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว การลงทัณฑ์อันหฤโหด ดวงวิญญาณที่รอคอยการเข้าสู่วัฏฏะสงสาร ความทรมานนานับประการที่ไม่อาจเอื้อนเอ่ย อูหมิงฉีลูบเส้นขนที่ลุกชัน ตั้งมั่นว่าจะทำกุศลเพิ่มให้มากที่สุด แคว้นมู่
เจ้าครองแคว้นมู่มิใช่ข้าตระหนี่แต่ตัวยาที่ท่านเอามาจากสำนักเทพโอสถนั้นคิดมูลค่าแล้วมากเกินไป เบื้องบนเบื้องล่างขุ่นเคืองข้าไม่น้อย
เฟิงเทียนอี้คือเจ้าสำนักเทพโอสถคนปัจจุบัน เขาเป็นเทพโอสถที่อายุมากที่สุดในยามนี้ ทว่ายังรั้งท้ายผู้อื่นอยู่ เขายังต้องรับฟังเทพโอสถจินฮวาที่ดำรงตำแหน่งผู้อาวุโสของสำนัก และเหล่าศิษย์สำนักที่ไม่เห็นด้วยกับการให้มู่ไปหลิวหยิบยืมตัวยาหายาก
เจ้าสำนักเฟิงอย่ากังวล ข้าย่อมต้องชดใช้คืน ข้าทราบดีทว่าบางเรื่องสมบัติมากมายก็มิอาจค้าขายและแลกเอามา นี่เป็นหญ้ามังกรต้นสุดท้ายที่ข้าจะให้ท่านได้ ขอเจ้าครองแคว้นมู่ถนอมใช้
เฟิงเทียนอี้ทอดถอนใจมองร่างที่นอนนิ่งอยู่บนเตียง
ข้าต้องเดินทางกลับสำนักเทพโอสถแล้ว ไม่ต้องทรง
มู่ไปหลิวหลุบสายตาลง กำหญ้ามังกรหนึ่งต้นในมือแน่นก่อนคลายออก
หลิวเยียนเก็บรักษาไว้ต้มให้นางดื่ม ฝ่าบาท ข้าไม่เป็นไร
หลิวเยียนสูดลมหายใจอย่างหนักหน่วงในความรู้สึก
รับบัญชา
บนเตียงใหญ่แผ่ขนตางามปรือขึ้นอย่างหนักอึ้ง ฮัวอี้หรานไม่รู้ว่าตนเองสิ้นสติไปนานเท่าใด นางรู้เพียงว่าตนเองทำได้เพียงขยับกายเล็กน้อยเท่านั้น ที่แห่งนี้คล้ายจะเป็นตำหนักชิงไห่ ฮัวอี้หรานกระพริบตาทีๆ นางรู้สึกว่ามือของตนเองถูกกอบกุมเอาไว้ แสงสว่างที่ลอดเข้ามาทำให้นางรู้สึกแสบตาอย่างแท้จริง ไปหลิว แม้น้ำเสียงนางจะอ่อนแรงจนแทบไม่ได้ยิน แต่กระนั้นมู่ไปหลิวกลับยังได้ยิน เขาเอามือปิดตานางไว้
ดวงตายังไม่หายดี อย่าเพิ่งฝืนตนเอง
ความทรงจำสุดท้ายของฮั่วอี้หรานคือ คลื่นพลังอันรุนแรงพุ่งตรงมาที่นาง จากนั้นทุกสิ่งก็ดับวูบไป ไม่มีแม้กระทั่งเวลาที่จะให้นางรู้สึกหวาดกลัว นานเท่าใดแล้ว
ครึ่งปี
นานเหลือเกิน นางอยู่บนโลกใบนี้มานับปี สิ้นสติไปอีกครึ่งปี อีกไม่นานก็2 ปี ทว่ายังคงไร้วี่แววจะได้ออกไปตามหาฉู่เฟิงหลิว แล้วในตอนนั้น
ข้าชนะกิเลนฟ้า สมบัติของหลานเอ๋ยอยู่ที่คลังหลวง สิ่งของราคาไม่แพง ข้าให้กู้เหวยหมิงนำไปแปลงเป็นตั๋วเงิน
ท่านบาดเจ็บหรือไม่
ไม่ แม้แต่น้อย
ด้วยสายตาที่ยังพร่าเลือน ฮัวอี้หรานลูบคลำมือ แขน ไล่ไปถึงใบหน้า ท่านสู้ผอมไปมาก
ระยะนี้เพียงมีเรื่องยุ่งเท่านั้น หลานเอ๋อพักผ่อนเถิด อีกไม่นานก็หายดี
หากข้าหายดี ข้าออกไปตามหาพี่ชายได้หรือไม่ นางจะรีบตามหาแล้วหวนกลับมา นางสัญญาว่าจะไปไม่นาน หาก3 ปียังไม่พบ อย่างไรก็จะหวนกลับมา
เอาไว้ค่อยไปทีหลังเถิด อยู่รักษาจนหายดีก่อน
แต่ข้ารอไม่ได้อีกแล้ว หยางเฟิงที่หมายใจจะมาเยี่ยมเยียนฮั่วเฟย นางยืนอยู่หน้าประตูตำหนัก ได้ยินทุกสิ่งอย่างชัดเจน มือเรียวยาวที่จับดาบ บ่อยครั้งกำแน่น ไม่บาดเจ็บแม้แต่น้อยหรือ หากเรียกอาการสาหัสปางตายว่าไม่บาดเจ็บ เช่นนั้นบาดเจ็บคงหมายถึงตาย
หยางเฟิง
หม่อมฉันมาเยี่ยมเหนียงเนียง
นางได้สติแล้ว อีกสักหนึ่งเค่อให้แพทย์โอสถหญิงเข้ามาดูชีพจร แล้วนวดให้ก็น่าจะขยับตัวได้ ส่วนดวงตานั้นยังไม่อาจใช้การได้ในตอนนี้
ได้ยินมาว่าฝ่าบาทต้องไปว่าราชการด่วน หม่อมฉันจะอยู่ดูแลเหนียงเนียงเอง มู่ไปหลิวพยักหน้ารับ ก่อนไปหันมากำชับฮั่วอี้หรานหนึ่งคำ
อย่าฝืนตนเอง
เมื่อเจ้าของอาภรณ์ขาวจากไป หยางเฟิงจ้องมองฮั่วอี้หรานอย่างพิจารณา เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไม่ทราบว่าฮั่วเฟยคิดจะไปที่ใด ข้าและเขาล้วนบรรลุเป้าหมายแล้ว ข้าต้องไปตามหาพี่ชายพี่สะใภ้
ที่แท้ เจ้าและฝ่าบาทมีข้อตกลงร่วมกันหรือ ฝ่าบาทพาเจ้าไปหาขุมทรัพย์ เจ้าแลกเปลี่ยนสิ่งใดกับฝ่าบาท เขามิได้เรียกร้อง กล่าวเพียงว่าอยากพบกิเลนฟ้า โกหก ที่แท้เจ้าคือหูเตี๋ยจริงๆ ประเสริฐนัก เจ้าร่วมมือกับเหอซินจือ ตบตาฝ่าบาทและแคว้นมู่ ใช้มารยาหลอกล่อให้เขาพาไปหาขุมทรัพย์ ตอนนี้กล่าวว่ารอไม่ไหว หรือที่แท้เจ้าคิดจะให้ฝ่าบาทตายเพื่อเจ้า
ใต้หล้านี้ล้วนมีกลยุทธ์หญิงงาม เดิมทีหยางเฟิงเชื่อใจฮั่วเฟยผู้นี้ ไม่คิดว่าคือนางโจรหูเตี๋ย เช่นที่ใต้หล้ากล่าวลือ ไม่เกี่ยวพันกับเหอซินจือ ทว่าเมื่ออีกฝ่ายคิดจะจากไป ทั้งที่ยังไม่หายดี นางจึงมั่นใจว่าฝ่าบาทถูกหลอกใช้ เหอซินจือไม่มีความสามารถพอที่จะบุกสุสานได้ จึงใช้หูเตี๋ยเข้าหาฝ่าบาท สร้างเรื่องราวความรักความแค้นอันจอมปลอม แสร้งเล่นละครให้ผู้อื่นตายใจ หลอกล่อด้วยความรัก และเรื่องของกิเลนฟ้า ยายฝ่าบาทจะไม่ตกหลุมพราง สี่เท้ายังรู้พลาด ฝ่าบาทเป็นมนุษย์ผู้หนึ่ง พลาดพลั้งเพราะหญิงงาม ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้
หยางเฟิง เจ้าเข้าใจผิดแล้ว หากมิใช่หูเตี๋ย เป็นเพียงหญิงชาวบ้านนามหัวอี้หราน แล้วใหญ่จึงรอมิได้ มู่ไปหลิวเหลืออายุไขเพียง5 ปี เจ้ายังไม่คิดจะละเว้นเชียวหรือ
ซุ้มเสียงหัวอี้หรานขาดหาย ข้าคือหัวอี้หรานจริงแท้ เจ้ากล่าวเรื่องอะไรอยู่ อายุไข5 ปี หยางเฟิงกำลังกล่าวถึงสิ่งใด หัวอี้หรานมือเย็นเฉียบ เกิดสิ่งใดกับมู่ไปหลิว มีเรื่องใดที่นางยังไม่ทราบ เขาปกปิดอะไรต่อนาง
ดวงตาของเจ้า อีก2 เดือนจึงจะหายดี หากอยากหายในยามนี้ นั่นคือต้องให้เขารักษา
หยางเฟิงสูดลมหายใจอย่างข่มกลั้น
หัวอี้หราน ทุกคราที่ฝ่าบาทดึงพลังยุทธมาใช้ คือบั่นอายุตนเอง10 ปี ในฐานะสหายเขา ข้าขอเตือนเจ้าหนึ่งคำ หากเจ้าไม่คิดจะอยู่กับเขา ก็รีบจากไปเสีย ไปตั้งแต่ตอนนี้ ข้าจะบอกเขาเองว่าข้าไล่เจ้าไป เขาอายุสั้นเพื่อเจ้าแล้ว20 ปี ข้าไม่ต้องการเห็นเขาสละเพื่อเจ้าอีกครั้ง และสิ้นใจด้วยวัยที่ยังหนุ่มแน่น
หัวอี้หรานเอ่ย เจ้าทราบสักนิดหรือไม่ว่าการยื้อแย่งเจ้ามาจากเยียนหลัวหวาง ฝ่าบาทของข้าสละสิ่งใดไปบ้าง หัวเข่าของลูกผู้ชายที่มีค่าดุจทองคำ เขาคุกเข่าลงต่อสำนักเทพโอสถเพื่อเจ้า ศักดิ์ศรีเจ้าครองแคว้นละทิ้งเพื่อเจ้า แม้กระทั่งอายุตนเองยังไม่นึกเสียดาย ท้ายที่สุดเจ้ากลับจะทอดทิ้งเขาไปโดยไม่ใยดี
หลิวเหยี่ยนทำนายว่าเขาจะมีอายุ50 ปี ปีนี้เขา25สละให้เจ้าอีก20 ปี หากไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลง เขาเหลือเวลาแค่5 ปีเท่านั้น ครั้งแรกเพื่อปกป้องฮั่วอี้หรานจากกิเลนฟ้า ครั้งต่อมาคือยื้อแย่งชีวิตสตรีนางนี้จากปรโลก มู่ไปหลิวสละอายุตนเอง โดยไม่ฟังคำทัดทานของผู้ใด สั่งให้เก็บเป็นความลับ ฝังไว้ที่สุสานแคว้นซ่งในการก่อน หยางเฟิงผู้นี้เป็นทั้งสหายและขุนนางในปกครอง นางทนมองเขากระทำลงไปอย่างปวดใจ ชีวิตฝ่าบาทนั้นสั้นลงโดยที่ขุนนางเช่นนางกระทำสิ่งใดมิได้ นางกล้าสาบานต่อฟ้าดิน หากแบ่งชีวิตตนเองให้เขาได้ ยายนางจะไม่กล้าทำ ความจงรักภักดีของนาง ความเป็นอยู่ของประชาชน เทียบน้ำหนักในใจฝ่าบาทยังน้อยกว่าความสำคัญของฮั่วอี้หรานเสียอีก เจ้าตัดสินใจเองเถอะ เหนียงเนียง อีกนานกว่าฝ่าบาทจะมา อย่างไรลองหัดเดินดีหรือไม่เจ้าคะ หรูอี้ ข้าจะรอฝ่าบาท นางข้าหลวงหรูอี้ทอดถอนใจ ตั้งแต่ท่านเจ้าเมืองหยางเฟิงไปจากตำหนัก ฮั่วเฟยกล่าวเพียงว่าจะรอพบฝ่าบาทเท่านั้น ไม่อนุญาตให้แพทย์โอสถหญิงเข้ามารักษา ดุร้ายเกรี้ยวกราด ขว้างปาสิ่งของไล่ แต่นางทราบดี ฮั่วเฟยกำลังมีเรื่องทุกข์ใจ ปกติแล้วฮั่วเฟยมิใช่คนโมโหร้ายโดยไร้เหตุผล เหนียงเนียง ฝ่าบาทเดินทางมาถึงหน้าตำหนักแล้วเจ้าค่ะ นางข้าหลวงฟู่กุ้ย ยกชายกระโปรง วิ่งเข้ามาแจ้งด้วยน้ำเสียงกระหืดกระหอบ นานแล้วที่นางมิได้ยกชายกระโปรงวิ่ง เพราะผิดกฎนางข้าหลวง พวกเจ้าออกไปก่อน ข้าจะสนทนากับฝ่าบาทตามลำพัง สองนางข้าหลวงลอบสบสายตากัน ก่อนยอบกายคารวะอำลา มู่ไปหลิวเข้ามาในห้องนอน เห็นฮั่วอี้หรานนั่งตรงนิ่ง รู้สึกแปลกใจไม่น้อย ก่อนหน้านี้ได้รับรายงานจากแพทย์โอสถหญิงที่หยิบยืมตัวมาว่าฮั่วเฟยอาละวาด ได้ยินครั้งแรกเขายังมิอยากเชื่อฮั่วอี้หรานมิได้มีนิสัยโมโหร้ายมาก่อน หรานเอ๋อใหญ่จึงโมโหร้าย บอกข้าได้หรือไม่ เขานั่งลงใกล้ๆนาง จับมือนางมาตรวจดูชีพจร ล้วนแต่ปกติดี ไม่มีอาการใดแทรกซ้อน มู่ไปหลิว สาบานต่อข้าว่าท่านจะพูดความจริง คิ้วเรียวดุจดาบขมวดมุ่น สาวเทื่อผู้นี้มีเรื่องใดในใจ ข้าสาบาน
ท่านอยู่ได้อีกเพียง5 ปีจริงหรือ เจ้าของร่างสูงชะงัก
หรานเอ๋อฟังเรื่องเหลวไหลจากที่ใดมา
หยางเฟิง มู่ไปหลิวนิ่งไปครู่ใหญ่ เอ่ยเสียงแหบแห้ง
นางบอกเจ้าหรือ
เป็นความจริงหรือที่ท่านใช้พลังยุทธรักษาข้า ฮัวอี้หรานถามอีกครั้ง เขาพยักหน้า แล้วใหญ่จึงไม่รักตนเอง ที่แท้เขาทำลงไป ใหญ่เขาจึงทำเพื่อนางถึงเพียงนี้ เขาคือเจ้าครองแคว้น ชีวิตของเขาหมายถึงความอยู่รอดของหนึ่งแคว้น คนธรรมดาเช่นนางไม่มีสิทธิ์ฉกฉวยอายุขัยของเขา เขารู้ดีว่าไม่อาจใช้พลังยุทธกลับใช้มันเพื่อนาง คนเช่นนางมีค่าเพียงพอกระนั้นหรือ ตั้ง20 ปี
หรานเอ๋อกล่าวผิดแล้ว อย่างไร10 ปีก็ต้องใช้ กิเลนฟ้ามิใช่สยบโดยง่าย ข้าทราบดีตั้งแต่ตัดสินใจเดินทาง
แต่ถึงจะกล่าวเช่นนั้น ทั้งที่รู้ว่าตนเองอายุสั้น เขาก็ยังละทิ้งเพื่อนางอีกอยู่ดี ท่านไม่ควรทำเพื่อข้า ชีวิตท่านมีความหมายต่อผู้อื่นมากมาย ยายจึงยอมอายุสั้นเพื่อสตรีผู้หนึ่ง
อายุยืนแล้วเจ้าตาย ดีต่อข้าจริงหรือ
แล้วแคว้นท่านเล่า ประชาชนของท่าน มู่ไปหลิวยกยิ้ม คล้ายยอมรับสภาพที่เป็นอยู่
แผ่นดินไม่เคยเว้นว่างราชัน ผู้คนมากมายพร้อมขึ้นนั่งบัลลังก์ทำให้แคว้นรุ่งเรือง แต่สำหรับข้าใต้หล้านี้มีเจ้าเพียงหนึ่งเดียว ไม่ยินดีสละทิ้ง
เขากำลังบอกรักนางอยู่หรือ ยายจึงเป็นการบอกรักที่เจ็บปวดปานนี้
ชีวิตนี้ข้าสละได้ทุกสิ่ง ยกเว้นเจ้า ฮัวอี้หราน
2 เดือนมานี้ฮัวอี้หรานมิได้กล่าวถึงเรื่องการออกไปตามหาพี่ชายและพี่สะใภ้อีก นางเพียงพยายามรักษาร่างกายตนเองให้หายดีโดยเร็วเท่านั้น เมื่อดวงตาหายเป็นปกติ นางก็นั่งอ่านนวนิยายรักกับเจียวถูอย่างเงียบสงบในตำหนักชิงไห่ ยามว่างก็ใช้หรูอี้ไปแอบสอดส่องตำหนักฉางหนิงว่าไทโฮ่วเชิญสตรีใดมาวังหลวงอีก
นี่เจ้ามิออกไปตามหาพี่ชายพี่สะใภ้แล้วหรือ
เจียวถูเอ่ยถาม พลางหยิบขนมดอกกุ้ยเข้าปาก ครัวตำหนักชิงไห่นับวันยิ่งพัฒนารสชาติ เขาชื่นชอบนัก แล้ววันนี้นางอ่านสิ่งใด คล้ายจะมิใช่นวนิยายรัก ค่อยว่ากันทีหลัง ฮัวอี้หรานทอดถอนใจ มู่ไปหลิวเหลืออายุเพียง5 ปี นางจะตัดใจทิ้งเขาไปได้อย่างไร
นี่ข้าแอบได้ยินมาว่ามู่ไปหลิวจะแต่งตั้งเจ้าเป็นหวางโฮ่ว เจ้าจะได้เข้าพิธีแต่งงานเช่นสตรีอื่น ดีใจหรือไม่
เขาบอกนางเมื่อคืน นางทราบแล้ว
ได้ยินว่าเหล่าขุนนางคัดค้าน
นางคาดเดาล่วงหน้าไว้แล้วเช่นกัน พวกเขาสนับสนุนบุตรสาวท่านอัครเสนาบดีฝ่ายซ้าย สตรีผู้นั้นมาเยี่ยมเยียนไท่โฮ่วทุกเช้า ราวกับมายกน้ำชาคารวะ คอยปรนนิบัติแม่สามี
แล้วเจ้าจะไม่ทำสิ่งใดหรือ
เจียวถูเปิดอ่านนวนิยายรัก เล่มนี้ตัวละครเอกฝ่ายหญิงค่อนข้างร้ายกาจ สตรีใดหมายจะเข้ามาคั่นกลางความรักของนางกับตัวละครเอกฝ่ายชาย ล้วนแต่ถูกจัดการเขี่ยจนกระเด็น โต้ตอบรุนแรงยิ่ง เจียวถูค่อนข้างคาดหวังว่าฮั่วอี้หรานจะเอาอย่าง ไม่จำเป็น ความอดทนข้ามากพอ ต่างจากบุตรสาวท่านอัครเสนาบดีฝ่ายซ้าย ปีนี้นาง20แล้ว หากยังแต่งไม่ออกจะกลายเป็นสาวเทื่อ เจ้าคิดว่านางจะยินดีอยู่เฉยหรือ การเป็นสาวเทื่อของจักรวรรดิเทียนฝูนั้นน่ากลัวอย่างยิ่ง ผู้คนติฉินนินทาลับหลัง เหน็บแนมต่อหน้า จิตใจบอบบางของกูเหนี่ยงในเย่าเรือนหรือจะทนทานไหว ย่อมต้องสรรหาสารพัดลูกไม้ เพื่อให้ตนเองได้รีบแต่ง ขนาดนางมาจากศตวรรษที่ 21 ยุคนั้นเองก็ยังมีเรื่องนินทาเช่นนี้อยู่ หาไม่จะเกิดกิจการเช่าคนรัก พาไปที่บ้านได้อย่างไร เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา มู่ไปหลิวและหลิวเยียน ปลดขุนนางริบทรัพย์สินมากมาย บางคนไหวตัวทัน ชิงลาออกเสียก่อน แต่ถึงกระนั้นก็ยังมิอาจต้านทานกระแสการเล่นพรรคพวกได้ ประหนึ่งว่าผู้ใดได้สวมหมวกขุนนางจะมีคำสาปให้กลายเป็นพวกจิ้งจอกเฒ่าพันปีทันที วิธีแก้คำสาปหมวกขุนนางคงเป็นการตัดหัวกระมัง เหนียงเนียง ฝ่าบาทจะมาถึงแล้วเจ้าค่ะ นางข้าหลวงหรูอี้เดินมายอบกายคารวะก่อนเอ่ยให้ฟัง ฮัวอี้หรานพยักหน้ารับ ครุ่นคิดในใจว่าหรูอี้ยังมิได้มีท่าทีเขินอาย คล้ายสตรีจะออกเรือน คนแซ่กู้ลืมสัญญาแล้วหรือ เจ้าไปเอาน้ำชาและขนมมาเพิ่ม ฮัวอี้หรานสั่งการ นางข้าหลวงฟู่กุ้ย ยกอ่างน้ำมาให้นางล้างมือ ฟู่กุ้ย เจ้าไปดูในครัว ยังคงทำอาหารบำรุงร่างกายอยู่ อย่าให้พวกเขาเปลี่ยนตามใจชอบ จนกว่าข้าจะสั่ง ทราบแล้วเหนียงเนียง สองนางข้าหลวงยอบกายคารวะจากไป ไม่นานนัก มู่ไปหลิวก็มาถึง ฮัวอี้หรานหรี่ตามอง ร่างสูงสง่าในยามนี้ดูปกติดี ไม่สู้ผอมอย่างที่นางเคยจับ ใบหน้าก็อิ่มเอิบดี นางเห็นแล้ววางใจ
ข้ากลับก่อน
เจียวถูขยับกายต้วมเตี้ยม เตรียมจะกลับที่พักของตน หลังกลับมาจากแดนเทพอสูรเพราะพาพี่แปดที่พลาดโดนกิเลนฟ้าทำร้ายเล็กน้อยไปส่ง ตั้งแต่นั้นมู่ไปหลิวไม่ยอมให้เขาพักกับฮั่วอี้หรานเช่นเคย จัดให้เขาพักอยู่อีกตำหนักหนึ่ง เขาได้ยินข่าวจากแดนเทพอสูรว่า พลังของกิเลนฟ้าปลดปล่อยบางสิ่งออกมา แส้ทันมังกรที่อยู่กับฮั่วอี้หรานนั้น มีจิตวิญญาณซุกซ่อนอยู่ เมื่อแตกเป็นเสียงๆท่านอาไปหูจึงสบโอกาสเอาไป ครั้นจะกล่าวโทษท่านอาว่าแล้งน้ำใจ คนจะตายต่อหน้ายังใส่ใจเพียงจะเอาจิตวิญญาณในแส้ก็มิได้ พลังของกิเลนฟ้ารุนแรงปานนั้น หากมิได้ท่านอาไปหูรักษาลมหายใจ อันน้อยนิดของนางไว้ สิบมู่ไปหลิวก็คงรักษามิได้ฮั่วอี้หรานในยามนี้คงได้ไปสนทนากับเยียนหลัวหวางอย่างแท้จริง ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ